ช่วงนี้ไปดูผลกระทบในเรื่องของราคาหมูที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นคุณผู้ชม อย่างกรณีของร้านขนมจีบซาลาเปาปอเปี๊ยะสด แล้วก็เต้าหู้ยัดไส้เจ้าอร่อยย่านดังวชิราที่สงขลาเนี่ยเขาอั้นราคาหมูแพงไม่ไหวตอนนี้ก็เรียกว่าต้องปรับราคาขึ้นเพื่อความอยู่รอดนะคะ เพื่อไม่ให้กระทบกับลูกค้าที่มาอุดหนุนก็เขาบอกว่าขอขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ที่บริเวณปากซอย สิบห้า ถนนทะเลหลวงเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะจะมีรถเข็นของนายเกียรติเพ็งสุขอายุ เจ็ดสิบ ปี เปิดร้านขายขนมจีบซาลาเปาปอเปี๊ยะทอด แล้วก็เต้าหู้ยัดไส้ที่บริเวณนี้มานานหลายสิบปี ก็เรียกว่าเป็นที่รู้จักของประชาชนชาวสงขลาล่ะค่ะ ในด้านรสชาติความอร่อยของขนมจีบซาลาเปาปอเปี๊ยะสด แล้วก็เต้าหู้ยัดไส้โดยเฉพาะน้ำจิ้ม เขาบอกว่าร้านนี้อร่อยไม่เหมือนใคร โดยวันธรรมดาจะเปิดขาย สอง ที่ก็คือที่ถนนทะเลหลวงปากซอย สิบห้า แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือถนนวิเชียรชมตรงข้ามสำนักงานประมงจังหวัดสงขลา ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์จะเปิดขาย สี่ ที่เลยค่ะ โดยที่ที่ สาม ที่ตลาดสวนตูน ปากทางเข้าสวนสัตว์สงขลา แล้วก็ตลาดหน้าที่บริเวณราชภัฏสงขลาด้วย สำหรับราคาขนมจีบซาลาเปา ปอเปี๊ยะทอด เอ่อ ปอเปี๊ยะสด แล้วก็เต้าหู้ยัดไส้ ปกติขายทุกวันค่ะ ขนมจีบ แปด ลูกก็ ยี่สิบ บาท ซาลาเปาลูกละ สิบ บาทค่ะ ปอเปี๊ยะสดชิ้นละ ยี่สิบ บาท แล้วก็เต้าหู้ยัดไส้ชิ้นละ สามสิบ บาทนะคะ แต่ว่าหลังจากหมูมีราคาแพงขึ้นทางร้านก็มีการปรับราคาขึ้นด้วยนะคะ โดยปอเปี๊ยะสดจากเดิมนี่ชิ้นละ ยี่สิบ บาท ก็ขอปรับขึ้นเป็น ยี่สิบห้า บาทค่ะ ขนมจีบจาก แปด ลูก ยี่สิบ บาท ก็ลดเป็น หก ลูกแต่ยัง ยี่สิบ บาทเหมือนเดิม ซาลาเปาจากลูกละ สิบ บาท ก็ขอขึ้นเป็นลูกละ สิบสาม บาทนะคะ ส่วนเต้าหู้ยัดไส้ยังไม่ขึ้นราคาก่อนค่ะ ซึ่งลูกค้าก็เรียกว่ายังมาซื้ออย่างต่อเนื่องตามปกติ เนื่องจากว่าทางร้านได้ปิดประกาศให้ลูกค้าทราบล่วงหน้าหลายวันแล้ว แล้วก็ทำความเข้าใจในการปรับราคาขึ้นในครั้งนี้เพื่อความอยู่รอดของทางร้านในช่วงที่หมูแพงอุปกรณ์การขายทุกอย่างก็ขึ้นราคาหมดนะคะ ทางด้านเจ้าของร้านก็เปิดเผยว่าที่จำเป็นต้องปรับราคาขึ้น เพราะว่าของมันแพงทุกอย่าง ทั้งหมูทั้งอุปกรณ์การขายถุงกระดาษน้ำจิ้มกระดาษใบตองเทียม ของทุกชนิดนี่ขึ้นราคาหมดค่ะ ที่กระทบมากที่สุดก็คือคงจะเป็นเนื้อหมูนี่แหละค่ะในการทำขนมจีบปอเปี๊ยะสดซาลาเปาด้วยก็ตกประมาณ สามสิบ กิโลต่อวัน โดยมีการปรับขึ้นราคาอย่างละ ห้า บาทก็ไม่มากไม่น้อย เพราะว่าสงสารลูกค้าด้วยอยากให้ลูกค้าได้ทานของอร่อย แล้วก็เคยขอขึ้นไปเพียง ห้า บาทเท่านั้นค่ะ ก็เรียกว่า ร้านอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้ก็ถือว่ายังคงปรับราคาไม่มากลูกค้าเองก็รับได้แล้วก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ว่าแพงทุกอย่างจริงๆนะคุณผู้ชมใครที่เป็นแม่บ้านนี่จะรู้เลยซื้อของมาก่อนเงินเท่าเดิมเนาะแต่ว่าเวลาเราออกไปซื้อของนี่ของที่ได้นี่จะหันไปดูเอ๊ะทำไมมันน้อยลงเพราะว่าทุกอย่างมันขึ้นราคาหมดเพราะฉะนั้นคงต้องประหยัดกันอย่างเต็มที่จริงๆนะคะ